สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนนะก็เป็นวิธีการหาเงินออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะหาทั้งเหรียญคริปโตเคอเรนซีหาทั้งเหรียญบิตคอยน์และก็หาทั้งเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ก็นะครับแพลตฟอร์มเดียวสามารถที่จะหาได้หลายอย่างเลยเนาะและแพลตฟอร์มนี้มีคนไทยเล่นเยอะมากทุกคนนะ บอกเลยว่าเยอะมากนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแพลตฟอร์มนี้มีชื่อว่าอะไรกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ก่อนที่เราไปรับชมนะครับ เพื่อ เป็นในส่วนของการส่วนหนึ่งที่ดึงคลิปนี้ให้อยู่หน้าแรกของ YouTube นั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของการหาเหรียญของคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin นะผมแนะนำนะให้เราใช้กระเป๋าของ faucetpay นะครับแล้วก็เพราะว่าผมใช้กระเป๋า faucetpay ในการที่ผมนั้นรีวิวในส่วนของการหาเงินของคริปโตเคอเรนซีมาหลายเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็แนะนำเนาะส่วนใครใช้ บิทคับ ก็ได้เหมือนกันผมก็มีลิงก์กระเป๋า บิทคับ ใต้คลิปนี้แล้วก็ Binance ก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมสามารถที่จะไปเปิดได้ทั้ง 3 เลยไม่ว่าจะเป็น faucetpay Bitkub Binance ได้เลยนะครับอ่ะก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Buxify หรือ Boxify นั่นเองนะครับผมนะมีคนไทยเล่นเยอะนะเดี๋ยวผมจะเปิดที่ Leaderboard นะเพราะว่านี่คือเป็นการแข่งขันเนาะเขาเปิดการแข่งขันนับให้เราแข่งขันกันนะว่า ใครเป็นผู้ชนะเลิศของรายเดือนนะครับแล้วก็ ในส่วนของรายเดือนนั่นก็จะมีของรางวัลก็คือเป็นเงินนะเป็นคะแนนแล้วก็เป็นเงินแหละทุกคนนะประมาณ 300 กว่าบาทนะตรงนี้นะอันนี้นะครับที่คนนี้ทำได้เนาะก็เขาอยู่อันดับที่1นั่นคือเขาได้รับ ในส่วนของ คะแนน BXT เยอะที่สุดนะในสองเซิร์ฟตอนนี้นะครับ มีคนไทยเรานะสาวรีนะคุณสาวรีแล้วก็ คุณนิระนะครับ แล้วก็คุณวารานะคุณ AA 3011นะคุณยุพักพรนะโอ้โห คนไทยติด 1 ใน 10 1 2 3 4 5 คนเลยทีเดียวทุกคนนะ ดูสิ ผมบอกเลยว่าคนไทยเล่นเยอะมาก และเว็บนี้ดีมากจริง ๆ นะครับ ใครที่ยังไม่มีนะ กดลิงก์สมัครได้เลยนะครับ อันนี้คือ reward เนาะคนได้อันดับที่ 1 รับไป 10,000 BXT อันดับ 2 5,000 BXT อันดับที่ 3 นะครับ 2,500 BXT อันดับที่ 4จนถึงอันดับที่ 10 รับไปคนละ 1,000 BXT ด้วยกันเวลาเหลือเวลาประมาณอีก 5 ชั่วโมง 19 นาทีนะครับ ก็จะหมดนะครับสิ้นสุดในส่วนของกิจกรรมนี้นะ แล้วก็จะมีกิจกรรมใหม่ต่อนะครับ เป็นรายวันนะ อันนี้คือรายวันย้ำว่าเป็นรายวันนะครับ และกิจกรรมรายเดือน นี่คนรายเดือนก็รางวัลก็จะเยอะหน่อยนะครับ รอสักครู่หนึ่งให้ทางเว็บเขาโหลดมาแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับอันนี้คือกิจกรรมรายเดือนทุกคนนะก็โอ้โหอันดับ1นะครับ 100,000 BXT เลยประมาณ เกือบเกือบ300 บาทนะครับแล้วก็อันดับ 2 50,000 BXT อันดับ 3 25,000 BXT อันดับที่ 4 จนถึงอันดับที่ 10 รับไปคนละ 10,000 BXT ด้วยกันตรงนี้นะครับมีคนไทยเราติดอันดับนะครับกี่คนเอ่ยโอ้โหเยอะมากทุกคนนะ1นะครับ ไล่มาจากบนเลยแล้วกันเนาะ อันดับที่1นะครับก็เป็นต่างชาตินั่นเป็นสิงคโปร์หรือไม่ก็อินโดนีเซียนะครับอันดับ 2 เป็นUS United of America นะครับอันดับ 3 คนไทยนะมารินนะอันดับ 4 ยุพาพรนะอันดับ 5 มีนาอันดับที่6เรเชกนะครับคนไทยเหมือนกันเนาะอันดับที่7นะเป็นอเมริกันเนาะอันดับที่8นะ มิรันดาเหมือนกันนะครับตรงนี้นะแล้วก็อันดับที่9นะเป็นประเทศจีนนะอาสลานนะแล้วก็อันดับที่10ก็เป็นอเมริกาเนาะนี่ทุกคนนะก็ โอ้โหแล้วก็ทางด้านนี้นะครับก็ติดอันดับเหมือนกันนี่นะครับผมนะก็ มีมารินนะคนมารินนะคนแล้วก็คุณมีนานะครับก็ติดอันดับนะครับก็คือเป็นคนไทยเรานะครับโอ้โหยุวาพรก็ปิดเหมือนกันนิรา มิรันดานะครับปีเตอร์พอลโอ้โห สุดยอดจริงๆทุกคนนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยตรงนี้นะครับก็คือว่าขึ้นอยู่ว่าใครขยันเนาะใครขยันก็คือส่วนใหญ่ เพื่อนๆของเรานะครับเขาไปทำในส่วนของงานนี้ทุกคนนะงานไหนเอ่ยงาน Offer Wall นี่นะอันนี้คือเคล็ดลับที่เขาทำนะคืองาน Offer Wall นะเพราะว่าเขานั้นจะได้รับในส่วนคะแนนเยอะมากนะครับซึ่งคะแนนที่เขาได้รับมานั้นก็เอาไว้ไปจัดอันดับที่ Leaderboard เมื่อกี้นั่นเองนะใครที่นะครับอยากลองนะในส่วนของ CPX นะก็มาลองได้เนาะบางคนได้รายได้เสริมจากเว็บไซต์นี้นะก็เป็นหลักพันเกือบหลักหมื่นก็มีนะครับตรงนี้นะแต่ว่าหลายๆคนก็เล่นหลายๆเว็บก็ได้ประมาณ 30,000 40,000 ก็มีเหมือนกันนะในส่วนของทางด้านเว็บแบบสอบถามพวกนี้นั่นเองนะบางคนก็แลกเป็นในส่วนของ เหรียญนะ gift card คริปโตเคอเรนซีที่เป็นในส่วนของ Litecoin เนาะบางคนแลกเป็น Litecoin นะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงแลกเป็น Litecoin ตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่นะก็คือหลายๆคนบอกว่าให้แลกเป็น Litecoin นะผมก็เลยหลังๆมานี้ก็เลยแลกเป็น Litecoin เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะแล้วเราจะหาเงินกันยังไงล่ะก็คือเราต้องหาในส่วนเหรียญ BXT นะนี่ทุกคนนะเหรียญ BXT แล้วมาจากไหนบ้างหนึ่งเลยคือจากการที่เราไปทำ Offer Wall อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือเป็นการทำแบบสำรวจเป็นการทำแบบสอบถามและเป็นการทำเกี่ยวกับการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ต่างๆนี่ทุกคนนะหรือไปดูวิดีโอจาก Hideout TV นะหรือ Loot.tv นะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมขอให้เราไปสมัครสมาชิกก่อนนะไปสมัครสมาชิกกับ Hideout TV ไปสมัครสมาชิกกับ Loot.tv นะครับตรงนี้นะเมื่อเราไปสมัครสมาชิกแล้วนะเราก็มาเปิดดูวิดีโอผ่านแพลตฟอร์ม Boxify นะครับกดเข้าไปดูนะครับเราก็จะสามารถที่จะรับคะแนนนะ BXT ได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะส่วน ข้างบนนี้คือ offer นะ offer ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นให้เราไปทำ offer micro task นะครับ survey task พวกนี้ก็คืออย่างเช่นให้เราไปทำแบบสำรวจ หรือไปสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วแต่เขาให้เราทำงานอะไรตรงนี้นะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าได้เหรียญเยอะมากทุกคนนะตรงนี้นะ แล้วก็เราสามารถตรวจสอบ Trust Score ได้ตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนนะ ก็กดส่งไปแล้วก็ตรวจสอบได้ Trust Score คือความปลอดภัยพวกนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็ต่อมาคือ Holy นะครับ Gift อันนี้คือเป็นการรับ ของขวัญฟรีๆนะ เป็นการรับเหรียญฟรีๆจากทางแพลตฟอร์ม Bucksify นะคือ 1 ชั่วโมงมากดรับได้นะครับ 1 ชั่วโมงมากดรับได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็แก้ captcha ให้เรา please click on the thumbnail of the animal that us not belong to the sea ก็คือให้เราเลือกเป็นในส่วนของสัตว์นะ ก็คือเป็นสัตว์ก็คือเมื่อกี้คือแมวนะ ผมก็รับไปแล้วได้มาอยู่ที่ 9 BXT ด้วยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ CXP เป็นค่าประสบการณ์ รอ 1 ชั่วโมงมากดรับต่อได้ อันนี้คือ leaderboard เมื่อกี้นะครับ ผมก็อธิบายแล้วเนาะ แล้วก็ referral and earn ก็คือเป็นการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ เราก็เอา referral ของเราตรงนี้นะครับ กด copy link นี้แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนๆของเราได้ตรงนี้นะครับ ยิ่งเราแนะนำเยอะเราก็จะได้ในส่วนของ passive income ในส่วนด้านนี้ด้วยเช่นกันเนาะ เราจะได้ค่า commission อยู่ที่ 10%นะครับของรายได้ที่เพื่อนเราทำได้ แต่ระบบจะให้คะแนนนั้นแก่เราต่างหากไม่ใช่ว่าไปเอาจากเพื่อนของเรามานะครับตรงนี้นะ โอเค ต่อมาก็เป็นในส่วน Quest อันนี้คือเป็นในส่วนภารกิจของเรา มี Daily Quest แล้วก็ Lifetime ตลอดชีพนะ ตลอด timeline ตลอดชีวิตเลยอันนี้นะ ก็อันนี้นะครับก็คือให้เราไป complete 10 survey ต่อวันนะ แล้วก็ 20 survey แล้วก็ รับ 2,500 BXT จากการที่เราแนะนำเพื่อน 5,000 BXT จากการที่เราแนะนำเพื่อน แล้วก็ 10,000 BXT จากการที่เราแนะนำเพื่อน แล้วก็ 20,000 BXT จากการที่เราแนะนำเพื่อนเนาะ แล้วก็ 25,000 BXT จากการที่เราทำ offer wall นะ และ 5,000 BXT อันนี้ 2,500 BXT เนาะขออภัยนะครับ จนถึง 20,000 BXT นะครับ แสดงว่างานหลักๆที่เขาเน้นย้ำก็คือ 1 เลย survey 2 แนะนำเพื่อน 3 offer wall ถ้าเราสามารถทำ3งานนี้นะ หลักๆของเว็บไซต์นี้ เราจะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้เยอะมากมากมากเลยจากเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Bucksify นะครับ ถามเพื่อนๆคนไหนที่ชอบในส่วนวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะไปร่วมจอยได้เลยนะครับผมนะทำฟรีไม่ต้องลงทุนแล้วก็ได้เงินจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนเลยลืมบอกนะว่ามันสามารถถอนเป็นในส่วนของ True Money Wallet ได้ด้วย โดยที่เราไปที่คำว่า Gift Card นะครับ แล้วก็มันจะมีให้เราเลือกนะ Gift Card นี่คือ Thailand เนาะ แล้วก็เลือกนี่ทุกคนนะ True Money 100 บาทนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ มีตั้งแต่ 100 บาทจนถึง 1,000 บาทเลยทีเดียวเนาะ ซึ่ง 100 บาทใช้ 27,000 คะแนน 150 บาท 40,000 1,700 คะแนน แล้วก็ 300 บาท 83,350 คะแนน 500 บาท 13,895 ไอ้138,950 คะแนน และ 1,000 บาท 277,900 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็เขาจะส่งเป็นบัตร gift card ให้เรานั่นเองนะครับ ผมนะเหมือนแอป Google บอกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ